ก็สวัสดี เอฟ ซี พี่น้องฝั่งไทยแล้วก็ เอฟ ซี พี่น้องฝั่งลาวแล้วก็ เอฟ ซี ต่างประเทศเด้อครับเด้อ แล้วก็ พอดีทั้งพ่อฮักแม่ฮัก ทั้งต่างประเทศและก็ทั้งอยู่ในประเทศไทย ขอบคุณหลายๆครับ ที่เขามาชมช่องพี่เสงี่ยม channel เมื่อนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดพฤศจิกายนเนาะครับเนาะ อ่า อ่าขึ้นสิบห้าค่ำ วันเพ็ญเดือนสิบสองแล้วครับมื้อแลงนี่ก็สิได้ลอยกระทงกันเนาะครับเนาะผมก็สิมาลอยอยู่นี่นะครับ บ่อน้ำน้อยๆ <laughs> นี่แหละครับลอยบ่อน้ำน้อยๆนี่แหละครับมาเด้อใครบ่มีหม่องไปลอยกระทง บ่ต้องไปไกลเด้อมาลอยกับพี่เสงี่ยมเด้อครับเด้อในบ่อน้อยๆนี่นะครับเนี่ย อ่าบ่อน้ำลอยกระทงเด้อครับเด้อมื้อแลงสิได้ลอยกันครับ นะครับเด้อสิพาไปชม วันนี้ต่อกันอีก อี พี สองกับวัดสมหวังเนาะครับเนาะไปชมกันได้เลยครับ
ท่านทั้งหลายตั้งใจกรวดน้ำรับพรอุทิศส่วนกุศลจ้า ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปปปติอิจิตังปฏิตังตุมังเอวะ
ลานหลวงพ่อ
โตยะถาม
องค์หลวงพ่อสมหวัง
ฮะ
หลวงพ่อสมหวัง สักการะกราบไหว้กัน ตรงนี้นะครับ
วันนี้นะครับ
วันนี้เป็นวันอาทิตย์
ไปใส่อีก
ที่
ฮะ
ไปไปพุ่น
ลอยเลยเทียน สะดอกเคราะห์เทียนดอกบัว
วัดกลางบางพระหลวงพ่อสมหวังนะครับ วัดกลางบางพระ วันนี้วันอาทิตย์ ได้มาสักการะ หลวงพ่อสมหวังที่วัดกลางบางพระ ครับ มาสักการะ องค์หลวงพ่อสมหวัง ที่วัดกลางบางพระ
สองสามบายบายแม่
เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนเด้อ เบิ่งเอาเด้อครับ ช่องดีๆ อ่าเป็นเลข ประจำ ของพ่อสมหวังในวัดนี่แหละครับเนี่ย เด่นเด่นที่สุด นี่แหละครับ
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ขอบคุณแก่ท่านทั้งหลายทุกท่านเลย
เด้ อ
บางท่านบางคนก็ ติดภารกิจมีงานลงมือ
เพื่อไปมีโชคมีลาภ แล้วแต่บุญแต่ดวงเด้อครับเด
สำหรับท่านสาธุช้นที่จะร่วมบุญเป็นเจ้าภาพใส่บาตรข้าวสารพระพุทธเจ้า
อ อ่าอยู่นี่ก็หอกระจายครับ อันนี้
ยี่สิบเก้าพระองค์ก็สามารถจะเดินมาได้เลยนะครับ
กายข่าวนะครับเด้อเดี๋ยวผมสิซูมให้เบิ่งครับ
เพราะว่าใส่บาตรข้าวสารนี้เป็นบุญบารมีที่ยิ่งใหญ่ยิ่งเกินคน
เนี่ยโอ้ยมือสั่นเนาะนี่นะครับเด้อ นี่ครับ
สามารถจะนำเอาไปช่วยเหลือ คนพิการนะครับ
นะครับเด้อ
ของ ช่วยเหลือคนพิการผู้ป่วยติดเตียง
นะครับ
ไปร่วมบุญกับโครงการซึ่งเป็นโครงการของท่านรัฐมนตรี
หลวงพ่อสมหวัง
นะครับมาด้วย
ทางนี้นะครับเนาะ
และก็ในช่วงนี้นะครับคุณน้องจะเดินชม
เป็นค่าชม
นะครับเดินชมริมริมเขื่อน
วัดหลวงพ่อ สมหวัง
ของทางวัดซึ่งตอนนี้ก็มี ธงพริ้วสวัยจากเจ้าหน้าที่
รูปบ่
ขององค์การบริหารส่วนตำบลบางพระ ซึ่งตอนนี้ก็
รูปอะ รูปแล้วเดี๋ยวรูปรูป
กำลัง
รูปไปเลย
ดำเนินการกันอยู่ โดย ก็สำหรับประเพณีนะครับประเพณีต่าง
นะ ไปเบิ่ง วัดหลวงหลวงพ่อ
ๆที่ผมได้ประชาสัมพันธ์ไปนี้นะครับก็
เสียง
ท่านทั้งหลายถ้าจะร่วมบุญ
อาจจะดังนะเสียงห้องห้องกระจายต้องต่ำกว่า
ใส่บาตรข้าวสารก็เชิญได้เลยนะครับโดยที่ทำบุญตามกำลังศรัทธาของท่าน
เนาะ ลานจอดรถครับ อ่าทำอะไรอีกอะ
สว บอกให้ ท่านปราโมทไปเด็ดเอาสตรอเบอรี่ไว้สักยี่สิบเมตรถึงไหน
วัดหลวงพ่อเปิ้นก็ยังเหลือบักละ
ฮะ
น่ารักมากเลยครับ
วัดหลวงพ่อเปิ้นก็ยังเหลือบักหลายอยู่เถา
หวานถูกใจเดี๋ยวจะต้องเอาไปเพาะด้วย
พุ่นน่ะไปพุ่นน่ะ
เจ้าย่านว่าได้ทำบุญบ่ โอ้วัดหลวงพ่อเปิ้นก็เชื่อไป
ไม่เอา
พอไปหัว
เฮ็ดหยัง มองลอยกระทงคนดอนนะ
เรียนเชิญนะครับสำหรับจะถ่ายภาพบันทึกภาพเก็บภาพไว้เป็นที่ระลึกนะครับก็มาได้นะครับมาได้เลย
ไปยังลอยกระทง
เพราะว่า กองอำนวยการ ของวัดกลางบางพระนี่ก็
ครับ
เปิดรับสายตาศรัทธาจากท่าน เรื่องการทำบุญนั้นทำตามศรัทธานะครับเราบอกเลยว่าไม่ได้กะไม่ได้เกณฑ์
อ่า
คุณหลวงคุณน้องที่มาถึงแล้ว ปรารถนาจะใส่บาตรข้าวสาร
ตายายก็มีครับ
จะทำบุญพระประจำวันเกิด หรือว่าจะทำบุญเจดีย์จำลองประจำปี
เสียงไม่เงียบเสียงเงียบจะขอหวยที
นะครับเกิดของท่านทั้งหลาย
เสียงไม่ค่อยเงียบ
แล้วก็ปีนี้นะครับราคานี่ก็ร้อยเปอร์เซ็นต์ เถาะมะเมียชวดนี่ก็ เป็นปีที่ร่วมกันชง
อันเนี้ย ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวไปแล้วรถพระ รถพระพระเขาไปฉันที่นู่น
เจ้าแม่ตะเคียนน้องสาว
อืมเด้อยัง เบิดแล้วบ่
ข้างโบสถ์นะครับเนี่ย ตรงนี้ข้างโบสถ์ ที่วัดหลวงพ่อสมหวังครับ
ในขณะนี้ก็
ข้างโบสถ์นะครับ
สี่โมงครึ่งแล้ว นะครับเขาบอกว่าคนเราเนี่ย วันไหนวันเวลามาดีไม่ต่อใคร รถเมล์เรือไฟวิ่งไปตามเวลา เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายที่ ได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์นี้แล้วก็ ขออนุโมทนาบุญนะครับว่า ศรัทธาสาธุชน เราได้มาแล้วก็
เนี่ยตรงนี้เป็นโรงเรียนนะครับ โรงเรียนของวัดกลางบางพระนี่นะครับ โรงเรียน ที่วัดกลางบางพระ โรงเรียนวัดกลางบางพระครับ นี่ก็เป็นห้องน้ำ เนี่ยทั้งแถวเลยห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำครับ ห้องสุขา นี่นะครับ อันนี้ก็คือ เมรุเผาศพนะครับเนี่ย
เพื่อช่วยกันให้โครงการปันน้ำใจให้น้องนี้ได้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะครับก็
ครับ
นะครับขอบคุณ
ครับวัดหลวงพ่อสมหวังผมก็
สาธุชนนะครับที่เดินทางมาโอกาสนะครับกับสาธุอนุโมทนาสวัสดีครับผมนะครับ
จะ
ครับก็
ดูสติกเกอร์แบบไหนมั่งครับเนี่ย
อ่ามีสามแบบครับพี่ชายด้านนี้จะดูได้ง่ายหน่อยนะครับมีสามแบบ และก็จะมีแบบนี้ทำบุญสี่สิบบาทนอกนั้นจะเป็นทำบุญยี่สิบบาทหรือตามกำลังศรัทธาก็ได้นะครับและก็วันนี้เรามีเหรียญหลวงพ่อสมหวังอยู่
อ๋อ
สิบกว่าเหรียญอันนี้ขอหนึ่งร้อยบาทใส่ตู้ให้เด็กพิการนะครับก็เอาที่ท่านสะดวกนะครับเงินทุกบาททุกสตางค์นี้หลวงพ่อเอาไปช่วยเหลือเด็กนะครับก็จะได้ช่วยเหลือน้องผู้ด้อยโอกาสกันสาธุอนุโมทนากับท่านผู้ใจบุญด้วยนะครับที่
เอาแบบนี้เลยเนาะ
ช่วยเหลือน้องผู้ด้อยโอกาสสาธุนะครับอนุโมทนา
งั้นจะเอาแบบนี้
แล้วก็ครอบครัวผู้ใจบุญบริจาคให้น้องหนึ่งร้อยบาทผมขอมอบเหรียญหลวงพ่อให้นะครับผมสาธุสุขภาพแข็งแรงไม่เจ็บไม่จนเฮงตลอดปีโชคดีตลอดไป
อันนี้สี่สิบบาทเนาะ
ได้ครับผมนะครับสาธุนะครับ ครับสาธุกับครอบครัวผู้ใจบุญนะครับบริจาคให้เด็กหนึ่งร้อยบาทนะครับหนึ่งร้อยบาทผมมอบเหรียญหลวงพ่อให้นะครับผมสาธุสุขภาพแข็งแรงไม่เจ็บไม่จนนะครับอนุโมทนาบุญด้วยสาธุนะครับสุขภาพแข็งแรงครับผมนะครับ
น้อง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 
กับหน้าเจ้าหน้าที่มอบสายข้อมือมงคล
ได้
ให้พี่คู่นี้ด้วยนะครับให้พี่ท่านนี้ด้วยสองท่านสองเส้น
อันนี้ซื้อไว้
อนุโมทนา นะครับอย่างน้อยเอาไว้เป็นสิริมงคลวันนี้มาวัดหลวงพ่อสมหวังแล้วขอให้สมหวังทุกท่านนะครับ
แล้วก็ไปนี่ไปนี่ไปทางโน้นแล้วออกออกตรงนี้
กับอนุโมทนาขอขอบคุณแทนเด็กพิการด้วยนะครับเพราะว่า
เดินออกไปนี่ถ่ายมือไป
ตรงนี้ทุกบาททุกสตางค์เอาไปช่วยเหลือน้องนะครับเอาไปช่วยเหลือน้องที่เขาลำบากที่เขายากไร้และก็ด้อยโอกาสนะครับถือว่า เงินของท่านทุกบาททุกสตางค์
เอาผูกเลยนะ
เกิดประโยชน์กับเด็กพิการมากที่สุด
หายกว่านี้หายกว่านี้หายกว่านี้ดีกว่าเก่าดีกว่าเก่าเงินทองไหลมาเทมาเด้
น้องเขาต้องกินต้องใช้ทุกวัน
อโชคมีลาภ
นะครับน้องเขา
ปลอดภัยอยู่ดีมีแห้ง
นะครับ เป็นเด็กด้อยโอกาส
เงินไหลกองทองไหลมา
นะครับแจ้งให้ทราบว่าน้องเขาเป็นเด็กด้อยโอกาส
เงินหมื่นเงินแสนไหลเข่ามาเต็มจนเต็มถังเต็มไห
นะครับเขาไม่สามารถที่จะ
เต็มถุง
ใช้ชีวิตเหมือน
พัดลมแท้
เด
กับเด็กปกติ้ทั่วไป
อ
วันนี้ขอให้เด็กพิการสักหนึ่งบุญครับผมนะครับ
ทองไหลมาเทมาเด้
แล้วแต่จะทำบุญลงเล็กนิดนึงนะครับถ้าเกิด
อ
พัดลมโคตร
ทำบุญหนึ่งร้อยบาทวันนี้เหรียญหลวงพ่อเอาไปหนึ่งเหรียญ
ย่านก็เจ็บ
นะครับผมนะครับมีไม่กี่เหรียญนะครับผมนะครับเพราะว่าเป็นกรณีพิเศษ
นี้ให้ก่อนนี้ให้ก่อนนี้ดีกว่าเขาดีกว่าเขาดีกว่าเขาเด้อเงินทองไหลมาเทมาเด้อ
ทำบุญตามกำลังศรัทธาก็ สติ๊กเกอร์แผ่นไหนเลือกได้เลย นะครับ นะครับก็เอาที่สะดวกนะครับผมนะครับเอาที่สะดวกเพราะว่า
อ่ะ
การรวบรวมเอาไปช่วยเหลือเด็กพิการอีกสามเดือนนะครับอีกสามเดือน
เอาสิว่า อ่าสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้
สาธุสาธุสาธุโมทนา
ออย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจน
ครับชอบแบบไหนเลือกได้เลย
มีโชคมีลาภเด้อ
อันนี้ให้ต่างหาก
ให้
นะ
หมายถึงว่า
ละ
สติกเกอร์ให้แล้วและอันนี้ให้จิต
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคะรังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติ
นะครับไม่ได้ขอเพิ่ม สาธุ อนุโมทนา ไม่ได้ขอเพิ่มนะครับ
อิจิตังปฏิตังตุมัง
ให้จิตนะครับให้จิตให้ใจนะครับสาธุกับที่ผู้เรียนหลวงพ่อ
ไป
สาธุ
เขาไปกราบมันนะเนี่ย
ฮะ แต่
สารีกธาตุ เอารองเท้าไอ้นี่แล้ววะนี่
ค่ะวิ่งยัง
ถอดรองเท้าไอ้นี่แล้ววะเฮ้ย ท้าวเวสสุวรรณไหม
อ๋อ
ท้าวเวสสุวรรณวัดกลางบางพระ
อายุเตวะเตเตภวันตุเทวะตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธรรมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสัพพโสถี ภวันตุเตสาธุโชคดีมีสุขโชคดีมีชัยโชคดีมีลาภสุขภาพแข็งแรงเดินทางปลอดภัยยิ่งตลอดปีนี้ตลอดไปเงินทองไหลมาหน้าตาดี
เออเราสั่งออกมา
สาธุ
เงินทองเด้อ
ขอให้โชคดีขอให้สมหวังทุกท่านนะที่ทำกระทำก็มาให้เป็นยา โยมเปลี่ยนชุดสังฆทานทำบุญตามศรัทธาของท่านนะวัดไม่ได้การเกณฑ์อะไรด้วยปัจจัยก็ได้ด้วยการสแกน คิว อาร์ โค้ดตั้งตู้ก็ได้ได้ทั้งสองวิธี ชุดสังฆทานต้องการสิ่งใดก็หยิบเข้ามา
ยังไม่แบงค์ยี่สิบมาด้วยแบงค์นี้
หยิบตาม
อันแบง
เอาไว้
ตู้ได้เลย
ยี่เดียวก็คือฮะ
เออแบงค์ยี่สิบ
โอ้ย
ที่โต๊ะสังฆทาน
เบิดละมั้ง
ไปแล้วบอก
นะ
อืมเอาเอาเอา นี่เด้อเอานี่เอานี่เอาไว้
ใครจะทำบุญด้วยปัจจัยก็ได้ใครจะทำบุญด้วยการสแกน คิว อาร์ โค้ดข้างตู้ก็ได้ ด้วยสังฆทานต้องการสิ่งใดก็หยิบเข้ามาตามต้องการ ที่กรวดน้ำหยิบเข้ามา
สามอย่างเลยจ้ะค่ะแดง
เราจะขออนุโมทนาสาธุสำหรับทุกท่านจากเชิญได้ทุกท่านเลยนะคุณโยม ใครที่จะทำบุญเปลี่ยนชุดสังฆทานที่ทางวัดจัดเตรียมไว้ให้เชิญทุกท่านเลยนะเชิญทุกท่านเลยจ้า ทำบุญตามศรัทธาคุณโยมเชิญได้เลย ตามศรัทธาของท่านนะวัดไม่ได้การเกณฑ์อะไร
เนี่ยเนี่ยเป็นช่ออย่างเงี้ยเนี่ยสามดอกแต่ถ้าอันเนี้ยมันต้องก็
อ๋อ
หยดเหรียญหยดทาง
ต้องมีดอกเดียวดอกเนี่ย
อ๋อจ้ะ
อธิษฐานนะเปลี่ยน
สวยจ้า
ขอบคุณค่ะ
เป็น คือของวัดที่เป็นของเราเนี่ย สะดวกด้วยปัจจัยก็ทำด้วยปัจจัยสะดวกด้วยการสแกน คิว อาร์ โค้ดก็ข้ามตู้ได้เลย คือสังฆทานต้องการสิ่งใดก็หยิบมาตามปัจจัย
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ใครจะมาชุดสังฆทานเอา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัส
ที่วัดไหน
เอาไม่ยังไม่ถือกล้องอะ
สะ
กล้องกล้องกล้อง
ถ้าไม่ปัจจัยทำสิ่งใดก็ทำบุญตามศรัทธา
ก็ลดลงเลยนิดนึง
อิติปิโสภะคะวา
แล้วก็โทรที่ ขวาที่จอดรถ
ยมราชาโน
แล้วก็ลงขวาได้ถูก
ท้าวเวสสุวรรณโน
เราขออนุโมทนาสาธุรับญาติโยมท่านทั้งหลายที่ตั้งใจเดินทางเข้ามายังสถานพุทธศักดิ์สิทธิ์ของวัดบางพระแห่งนี้
มรณังสุขัง อรหังสุคโต นะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโน
ก็
จตุมหาราชิกา
ที่วันนี้ได้ให้การต้อนรับบรรดาญาติโยม
ยัคขพันตา
วันนี้
ที่ตั้งใจ
นะภูริโต
ทำบุญใส่ความรู้สึกที่ทานมา
เวสสะ
ให้เรามาทำทั่วทุก
พุทธะ
แต่
สถาน
พุทธังอรหังพุทโธท้าวเวสสุวรรณ
ก็สี่โมงตรง
ตอนนี้ไม่เฉพาะประเทศไทยต่างประเทศ
โนนะโมพุทธายะ
มีสติ๊กเกอร์
ร่ำรวยกับหน่อยกับผลเด้
อิติเสยาวะเนเสย
อหลวงพ่อ รวยรวย
อาสิโก แล้วก็
โอ้ยท้าวเวสสุวรรณเอ้ยลูกมาขอโชคขอลาภ ให้ถูกหวยร่ำรวยหมดหนี้หมดสิน เพศภัยอย่าได้มีมาแต่ สาธุช่วยดูแลลูกช้างลูกมาเด้อ
อาจจะนี้มี เราทำ ที่มา ท่านผู้โยมที่ขึ้นสังฆทานก็มาที่กรวดน้ำก็มา
ตั้งจิตอธิษฐานดีๆแล้วก็ อธิษฐาน
มีมาคนใหญ่
ท้าวเวส ท้าวเวส ท้าวเวสครับ ท้าวเวสนะครับวัดหลวงพ่อสมหวังนะครับ ท้าวเวส
รำถวายทั้งหลายมาตามสัญญา อิมานิ มายังพันเต สังฆทานานิ สัพพะริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ สังฆทานานิ สัพพะริวารานิ ปฏิคันหาโต อัมหากัง
ครับ วัดหลวงพ่อสมหวังผมกะขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับเนาะ ก่อนจากกัน ฝากให้ เอฟ ซี ฝากให้ เอฟ ซี ซอยกดไลค์กดแชร์แล้วก็ กดติดตาม แล้วก็ หายเจ็บหายไข้หายป่วยหายจากโรคหายจากภัย จงแคล้วคลาดปลอดภัยอยู่ดีมีแห้งเดินทางไปทางไหนกะ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ
ไปเอาหวย
ก้าวหน้าเด้อครับเด้อสาธุสาธุ
ไปใส่